สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะที่ช่องมินตราGarden วันนี้มิ้นจะพาเพื่อนๆมารับชมลิ้นมังกรสายพันธุ์ต่างๆ ที่เหล่าบรรดานักสะสมคนรักต้นไม้เขาสะสมกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะเป็นไม้มงคลไม้ประดับที่นิยมนำมาปลูกประดับตกแต่งบ้านตกแต่งสวน เป็นไม้ที่ปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ สามารถอยู่ในที่ร่มก็ได้หรือว่าอยู่ในแสงแดดก็ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเอาใจใส่เขามากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะว่าจะมีต้นอะไรกันบ้าง ต้นแรกนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นลิ้นมังกรแคระค่ะ เขาก็จะเป็นไม้ทรงพุ่มนะคะที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะมากๆนะคะที่จะนำไปปลูกประดับตกแต่งบ้านตกแต่งสวนหรือว่าจะวางไว้ในโต๊ะทำงานห้องรับแขกนะคะ เขาก็จะสวยมากๆเลยค่ะ ต้นต่อมาก็จะเป็นลิ้นมังกรงาช้างนะคะเพื่อนๆ ซึ่งลักษณะใบของเขานั้นก็จะเป็นใบกลมค่ะ มีสีเขียวเข้มหรือว่าจะเป็นสีเขียวอมเทานะคะ ต้นนี้ก็สามารถดูแลง่ายปลูกง่ายได้เช่นกันค่ะชอบแสงแดดที่ลำไรหรือว่าจะเป็นแสงแดดที่จัดก็ได้เช่นกันนะคะ เหมาะมากๆค่ะสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขาเท่าไหร่นะคะ ต้นสุดท้ายนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นนางเอกของเราเลยนะคะ เขาก็เป็นลิ้นมังกรด่างค่ะ ซึ่งเป็นไม้สายพันธุ์ใหม่ที่มาแรงในขณะนี้นะคะ ที่ทุกคนควรรู้จักกันค่ะ ลักษณะใบของเขานั้นก็จะเป็นสีด่างขาวอมเขียวนะคะเพื่อนๆปลูกง่ายดูแลง่ายเช่นกันค่ะ ส่วนในราคานั้นเขาก็จะแพงกว่าไม้ลิ้นมังกรชนิดอื่นๆนะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้โดยการปักชำทางใบ หรือว่าจะขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อค่ะ ไม้มงคลทั้งสามชนิดนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถหานำมาปลูกได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นไม้ที่ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ เหมาะมากๆสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยจะมีเวลาให้เขามากเท่าไหร่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้มินตราGardenด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ